<laughs> ชมนกชมไม้ <sighs> ในสถานการณ์ที่ไปต่อไม่ได้สำหรับรถใหญ่นั้นเราจะกลับรถกันยังไงนะครับ มีอยู่2วิธีอยู่นอกตัวรถและอยู่ในรถ2วิธีนั้น1 safe ที่สุดนะครับเรื่องของการอยู่บนรถเหมือน Elephant Turn Elephant Turn คือแบบไหนมีแรงเหวี่ยงจากรถเข้าไปหาใช้เท้าแตะข้างหนึ่งข้างซ้ายแล้วดึงคันเร่งออกมองทางออกนะครับ แต่หากว่าตอนนี้ยิ่งเป็นพื้นลาดเอียงด้วยสำหรับรถใหญ่ไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ๆนะครับน้ำหนักเขามี200บวกปัญหาของการให้รถมันเหวี่ยงเข้าไปหากับมุมลาดเอียงนั้นพร้อมกับแตะเท้าแล้วเดินคันเร่งออกเป็นเรื่องใหญ่มีอีกแบบหนึ่งแบบ safe ก็คือเราอยู่นอกตัวรถแบบนี้พอไปถึง ลงจากรถใช้ตัวรถพิงน้ำหนักเข้าหาเราในมุมองศาที่เรารับได้แล้วเปิดคันเร่งพร้อมกับคลัตช์มองทางออกนะครับไปดูกันนะฮะ